เราไม่เป็นน้ำกันไหม
อ่ามวยคู่นี้จะจบลงตอนไหนล่ะครับ ใครจะชนะครับ โอ้โห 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 เหนื่อยแล้ว เดินมาน่ะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเดินมาเล่นนะ ใกล้เกินไปครับ ใกล้เกินไปครับ อย่ากัดขานะ ไอ้บ๊อก รองเท้า